ในปัจจุบันการทอผ้าหาดูได้ยากและกำลังจะสูญหายไป พวกเราจึงได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้น เพื่อศึกษาและอนุรักษ์การทอผ้า ไปดูวิธีการทอผ้ากันเลย ขั้นตอนที่หนึ่ง การกวัก ขั้นตอนที่สอง การค้น ขั้นตอนที่สาม การสืบ ขั้นตอนที่สี่ การปั่นด้าย ขั้นตอนที่ห้า การทอ ขั้นตอนที่หก การนำผ้ามาเพิ่มมูลค่า โดยการนำมาเย็บเป็นเสื้อและการมัดย้อม